มายด์ วิรพรค่ะ อายุ สิบแปด ปีค่ะ เพิ่งจบการศึกษาจากโรงเรียนชนกัญญานุกูลจังหวัดชลบุรีค่ะ
みたいなキスをなぜなあの子は知っている。大人のキスの味。彼はどうも奥手なのよ。子供だから仕方ないけど、だけど今日は私たちも大人に近づくの。
สวัสดีค่ะ มายด์ วิรพร จิรเวชสุนทรกุลนะคะ อายุ สิบแปด ปีค่ะ เพิ่งจบการศึกษาจากโรงเรียนชนกัญญานุกูล จังหวัดชลบุรีค่ะ การแสดงละครเหรอคะ ช่วงแรกๆนี้ยากนะคะ แต่พอเราได้เข้ามาทำงานตรงนี้นะคะ ได้เรียนการแสดงเรียน acting นะคะ ก็ทำให้เรามีความกล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะ ก็เริ่มไต่ระดับจากยากขึ้นไปง่าย แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาในการศึกษา ถ้าถามมาว่าในอนาคตมาอยากเล่นหนังแนวสยองขวัญนะคะ อยากเป็นผี <laughs> ใช่ค่ะ อยากเป็นผีมาก เพราะว่าบทที่เป็นทอมก็เล่นแล้ว บทที่เป็นแบบเจอผีก็กำลังจะได้เล่นแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบบทธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยก็อยากอยากลองเป็นผีหลอกคนอื่นดูบ้างค่ะ <laughs> ก็คือเราก็ใช้ชีวิตแบบปกติเลยค่ะ เพียงแต่เราก็ต้องระมัดระวังนะคะ เอ่อ การพูดการจาหรือว่าการที่เราจะไปโพสต์รูปลงในเว็บไซต์ หรือแม้แต่ Instagram ของตัวเอง หรือว่าเป็นเพจของตัวเอง แล้วก็ระวังให้มากขึ้น เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเราเป็นที่รู้จักของหลายๆคนนะคะ แล้วก็เริ่มมีแบบรุ่นน้องที่แบบมีเราเป็นตัวแบบอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องระวังว่าให้มีขอบเขตในการแบบจะโพสต์หรือจะพูดอะไรก็ตาม เพราะว่ามีคนคอยมองเราอยู่ค่ะ ก็จะมีนะคะ Instagram ค่ะ แล้วก็มีเว็บไซต์แบบพวก Facebook เงี้ยค่ะ แล้วก็มี Twitter ที่เล่นบ่อยค่ะ แต่ส่วนใหญ่นี่คือแบบพวกแชทนี่จะมาอันดับต้นๆเลยค่ะ แบบพวก ไลน์ พวก WhatsApp อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมายจะเล่นเป็นประจำอยู่แล้ว คือถ้าวันไหนแบบไม่ได้เข้าแอปนี้ก็จะแบบเหมือนรู้สึกขาดอะไรไปบางอย่าง ใช่ค่ะ วันหยุดของเราเหรอคะ ในหนึ่งวัน อย่างแรกเลยคือนอนตื่นสายค่ะ <laughs> อย่างที่สองเลยคือต้องกินต้องกินข้าวอะค่ะ ใช่ แล้วก็ค่อยไปอาบน้ำค่ะ แล้วก็คือพักยาวๆเลยค่ะ นอนดูทีวี เล่นโทรศัพท์มือถือ เล่นคอม อ่านการ์ตูนอย่างเงี้ยค่ะ ในหนึ่งวันหยุดแล้วก็นอน ตื่นเช้ามาไปทำงาน <laughs> คำที่เป็นมายที่สุด มายคิดว่าห้าวค่ะ แต่ว่าเป็นห้าวแบบน่ารักนะ คือเหมือนเราเป็นคนแบบว่า คือตรงไปตรงมาค่ะ คือเราแบบไม่แอป เรา เรา เราไม่ใช่คนแบบจะแอปเบลหรือเบลอะไรอย่างนี้แบบคิดว่าเป็นคนห้าวๆ เพราะว่าเหมือนเวลาอยู่ในกองถ่ายเงี้ยค่ะ เราจะชอบแกล้งคนนู้นคนนี้คนนู้นคนนี้ แล้วก็เป็นคนที่เมื่อก่อนคบเพื่อนที่แบบเป็นทอมมีเราเป็นผู้หญิงอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะแบบติดนิสัยแข็งๆจากเพื่อนที่เป็นทอมมาด้วยค่ะ ค่ะผลงานของมายนะคะ ตอนนี้ก็มี เอ็ม วี ค่ะ Strawberry Crazy นะคะ ของค่าย Iconic ค่ะ วง Mommy Daddy ค่ะ แล้วก็มีเพลงบ่ายสองของคชาค่ะ แล้วก็ทุกวันเสาร์นะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมมายได้ทางช่อง สาม ค่ะ ละครน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ค่ะ เก้าโมงครึ่งถึง สิบโมงครึ่งค่ะ วันนี้นะคะมายก็จะมาเล่นอูคูเลเล่ให้ฟังนะคะ เพลง I Love You ของน้องเกล Thailand Got Talent ค่ะฉันคิดว่าที่พี่นั้นเดินไม่ออก ต้องโทษแรงโน้มถ่วง หรือที่แก้มของพี่นั้นแดงออกมา เพราะอากาศมันร้อนเกินไป ฉันคิดว่าที่มือของพี่สั่นไหว เพราะอาจจะหิวจนทนไม่ไหว อาการเหล่านี้ไม่แปลกใช่ไหม เป็นเรื่องธรรมดา ในความจริงแล้วมันไม่ใช่ ในเมื่อพี่พบเขาที่ไรกำเริบอีกครั้ง อาการเหล่านี้เขาเรียกว่าอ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 ียะอาอายใจฉันมันเริ่มสั่นทางแผ่นดินกำลังทลายอาอาอาอียะอาอายหวั่นไหวเมื่อพบเธอดังหิมะกำลังละลายอาอาอาอียะอาอายสายลมพัดเบาๆมันหนาวจนทนไม่ได้อาอาอาอียะอาอายทนไม่ไหว มันอาอา I love you เท มายด์ วิรพรค่ะ น่ารักอ่ะ